บทที่ 3 ร่องรอยของสถาปนิกและเสียงเพรียกจากผู้สร้าง การปะทะกับท่านยมบาลและเทวีอุสาไม่ใช่แค่การต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด แต่มันคือการปะทะกันทางปัญญา พลังงาน และความเชื่อ นั่นรับรู้ได้ถึงคำสั่งที่แข็งกร้าวของยมบาล และตรรกะที่พยายามรักษาสมดุลของเทวีอุสา แต่เบื้องหลังพลังอำนาจอันน่าเกรงขามนั้น นันสัมผัสได้ถึงพลังงานที่ถูกควบคุม ราวกับว่าผู้ปกครองภพภูมิที่เก่าแก่ที่สุดเหล่านี้เอง ก็เป็นเพียงโปรแกรมที่ถูกออกแบบมาเพื่อรักษาระบบที่ใหญ่กว่า ความสงสัยนี้ยิ่งผลักดันให้นันและไอจุกต้องสืบค้นให้ลึกยิ่งขึ้น พี่นัน พวกเขาเหมือนหุ่นเชิดเลยนะครับ ไอจุกกล่าวด้วยความคิด เสียงของเขายังคงแฝงความกังวล มีบางอย่างที่อยู่เหนือกว่าพวกเขากำลังบงการอยู่ ใช่ ไอจุก และกูต้องหาให้เจอว่าใคร หรืออะไรคือผู้บงการนั้น นั่นตอบ แววตาของเขาฉายประกายแห่งความมุ่งมั่นอันแรงกล้า ราวกับนักสืบที่กำลังแกะรอยฆาตกรต่อเนื่องที่ทิ้งเงื่อนงำไว้ทั่วจักรวาล นั่นใช้ความเข้าใจใน Soul Protocol ที่เขาถอดรหัสมานานนับทศวรรษ ผนวกกับข้อมูลที่ได้จาก glitch ทั้ง 5 ที่พวกเขาค้นพบ เขาเริ่มเจาะลึกเข้าไปในมิติที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น มิติที่อยู่เหนือการรับรู้ของยมบาลและเทวีอุสา มันคือภพภูมิที่เก่าแก่จนแทบจะไม่มีสิ่งมีชีวิตใด ๆดำรงอยู่ มีเพียงร่องรอยของพลังงานที่หลงเหลืออยู่ พวกเขาค้นพบร่องรอยที่ไม่อาจเป็นไปตามธรรมชาติได้ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างของพลังงานที่คล้ายสถาปัตยกรรมดิจิทัล ที่ซับซ้อนเกินกว่าจินตนาการของสิ่งมีชีวิตใด หรือเป็นรูปแบบข้อมูลที่กระจัดกระจายอยู่ในความว่างเปล่าของภพภูมิที่เก่าแก่ที่สุด ราวกับเป็นเศษซากของโค้ดที่ถูกทิ้งไว้ นั่นรู้สึกราวกับกำลังเดินอยู่ในห้องสมุดลับ ที่เต็มไปด้วยไฟล์ข้อมูลที่ถูกเข้ารหัสไว้ นั้นเริ่มปะติดปะต่อข้อมูลเหล่านี้เข้ากับทฤษฎีควอนตัมฟิสิกส์ที่เขาเคยศึกษาในโลกมนุษย์เมื่อครั้งยังมีชีวิต และแนวคิดของโลกจำลองที่ครั้งหนึ่งเขาก็คิดว่าเป็นเพียงนิยายวิทยาศาสตร์ ถ้าจักรวาลนี้คือ simulation แล้วร่องรอยพวกนี้ก็คือลายเซ็นของผู้สร้าง หลักฐานที่ปรากฏชัดต่อหน้าต่อตาทำให้ความเชื่อว่าจักรวาลเป็นของจริง เริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงจนแทบจะพังทลายลง ขณะเดียวกัน ท่านยมบาลและเทวีอุสาก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง พวกเขาไม่ได้โจมตีโดยตรง แต่พยายามลบข้อมูลหรือซ่อมแซม glitch ที่นันค้นพบ ราวกับพยายามปกปิดความจริงที่กำลังถูกเปิดเผย การกระทำที่โปรแกรมเกินไปของพวกเขา ยิ่งตอกย้ำความสงสัยของนัน ในระหว่างการสืบค้นที่เข้มข้นนี้เอง แสงสว่างจ้าที่ไม่เคยมีมาก่อน ก็พลันปรากฏขึ้นในใจกลางของภพภูมิที่เก่าแก่ที่สุด มันไม่ใช่แสงของดวงดาวหรือแสงแห่งบุญญาบารมี แต่มันคือแสงที่บริสุทธิ์และทรงพลังอย่างไม่อาจหยั่งถึง ราวกับพลังงานบริสุทธิ์ที่หลุดออกมาจากแกนกลางของระบบ และจากแสงนั้น ร่างหนึ่งก็ปรากฏกายขึ้นอย่างช้าๆ มันคือพรหมวิญญาณโบราณผู้ทรงพลังอำนาจสูงสุดที่ดำรงอยู่ในภพภูมิที่อยู่เหนือยมบาลและเทวีอุสา พรหมปรากฏกายอย่างสง่างาม ร่างของเขาส่องสว่างด้วยพลังงานที่บริสุทธิ์และไร้ที่ติ ใบหน้าของเขาเปี่ยมด้วยความเมตตาและปัญญาที่ไร้ขอบเขต เขาอ้างว่าเขาคือผู้สร้างสรรค์สรรพสิ่ง และเขาได้เฝ้ามองการเดินทางของเจ้ามานาน เจ้าผู้กล้าหาญ เจ้าได้ก้าวข้ามขีดจำกัดความรับรู้ของสิ่งมีชีวิตทั้งปวง เสียงของพรหมก้องกังวานในห้วงความคิดของนั้นและไอ้จุก มันไม่ใช่เสียงที่พูด แต่เป็นข้อมูลที่ไหลตรงเข้าสู่จิตสำนึก ข้าคือผู้สร้างสรรค์สรรพสิ่ง และข้าได้เฝ้ามองการเดินทางของเจ้ามานาน พรหมเสนอความรู้และพลังให้นัน เพื่อแลกกับการหยุดยั้งการสืบสวนที่นอกรีต จงหยุดการค้นหาที่ไร้ประโยชน์นี้เสียเถิด แล้วเจ้าจะได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เจ้าจะจินตนาการได้ นันและไอจุกรู้สึกถึงพลังอำนาจที่ไม่อาจหยั่งถึงของพรหม ความสงบที่แผ่ออกมาจากเขาทำให้จิตวิญญาณของพวกเขารู้สึกผ่อนคลายอย่างประหลาด และในตอนแรก พวกเขาก็เกือบจะเชื่อว่านี่คือผู้สร้างที่แท้จริง นี่คือคำตอบสุดท้ายที่พวกเขาตามหามาตลอด แต่แล้วสัญชาตญาณความเป็นโปรแกรมเมอร์ของนันก็เริ่มทำงาน เขาพยายามวิเคราะห์พลังงานของพรหมอย่างละเอียดละออ เขาสัมผัสได้ถึงความสมบูรณ์แบบที่มากเกินไป ความไร้ทิฏฐิที่ดูเหมือนถูกจัดระเบียบอย่างสมบูรณ์แบบ เกินกว่าธรรมชาติใดที่เคยมีมา ไอ้จุกเองก็สัมผัสได้ถึงพลังงานที่ถูกจัดระเบียบเกินไปของพรหมราวกับว่าเขาเป็นโค้ดที่ถูกเขียนอย่างสมบูรณ์แบบ ถ้าเขาเป็นผู้สร้างทำไมพลังงานของเขาถึงดูเหมือนโปรแกรมที่รันอย่างไม่มีที่ติ ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดที่สมบูรณ์แบบขนาดนี้ได้ เว้นแต่จะถูกสร้างขึ้นมา ความสงสัยเล็กๆนี้ได้จุดประกายขึ้นในใจของนัน และมันอาจเป็นกุญแจสำคัญในการเปิดเผยความจริงที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าที่พวกเขาเคยเจอมา